ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในไอซ์แลนด์นะครับเมื่อภูเขาไฟเกิดการปะทุรุนแรงเป็นครั้งที่ ห้า นับตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วเป็นต้นมาเกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยครับสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของไอซ์แลนด์ระบุว่าระดับการไหลของลาวาค่อนข้างที่จะ รวดเร็วมากนะครับแล้วก็น่าจะมีปริมาณประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีด้วยนี่เป็นเหตุการณ์ที่น่ากังวลเป็นอย่างมากไปชมภาพกันก่อนครับ ลาวาสีส้มสดและกลุ่มควันสีขาวปะทุขึ้นจากรอยแยกคล้ายกับแนวกำแพงหลังจากภูเขาไฟทางตอนเหนือของเมืองกรินดาวิกปะทุรอบใหม่นะครับ ลาวาปะทุสูงขึ้นไปในอากาศประมาณ ห้าสิบ เมตรและส่งกลุ่มควันปกคลุมเป็นวงกว้างขณะที่รอยแยกของภูเขาไฟมีความยาวประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตร สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของไอซ์แลนด์เตือนถึงความเสี่ยงที่ภูเขาไฟจะปะทุในพื้นที่ตอนใต้ของกรุงเรคยาวิกเมืองหลวงของไอซ์แลนด์ด้วยเนื่องจากผลการศึกษาพบว่ามีแมกมาจำนวนมากสะสมอยู่ใต้ดินส่งผลให้เจ้าหน้าที่ต้องยกระดับการเฝ้าระวังเป็นพิเศษในพื้นที่บริเวณนี้ครับ